สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับวงการสงฆ์ออกมาเรื่อยๆ เลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวจนไปถึงเรื่องใหญ่ๆ อย่างการยักยอกเงินวัดหลายร้อยล้านบาท
ครับ ซึ่งมันก็กระทบศรัทธาคนพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แล้วพอเราไปดูตัวเลขตลาดการทำบุญในบ้านเราเนี่ย คาดกันว่าปีนี้น่าจะถึง 150,000 ล้านบาท
เป็นเม็ดเงินมหาศาลเลยนะครับ
ก็เลยเกิดคำถามที่หลายคนสงสัยค่ะว่า พระสงฆ์หรือตัววัดเองเนี่ย พอมีรายรับเข้ามา ต้องเสียภาษีเหมือนเราๆท่านๆไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Grow Rich เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ สถานะทางภาษีของพระสงฆ์แล้วก็วัดในประเทศไทยค่ะ
ครับ เริ่มที่ตรวจพระสงฆ์ก่อนนะครับ คือตามกฎหมายแล้วเนี่ย พระสงฆ์ท่านมีสถานะเป็นบุคคลธรรมดา
เหมือนคนทั่วไปเลย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีเงินได้ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนด ก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการภาษี
แต่ว่าเงินที่พระท่านได้รับส่วนใหญ่ อย่างเช่นนิตยภัตหรือเงินเดือนตามสมณศักดิ์
ครับ
หรือเงินที่ญาติโยมถวายทำบุญต่างๆ อันนี้คือไม่ต้องเสียภาษีใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ส่วนนี้กฎหมายยกเว้นให้ เพราะถือว่าเป็นเงินได้ที่มาจากเจตนาทางศาสนา หรือการให้โดยเสน่หา ไม่ต้องนำไปคำนวณภาษี
แต่ก็มีข้อยกเว้น
ใช่ครับ คือถ้าพระสงฆ์ท่านมีเงินได้จากทางอื่น
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น ท่านไปเป็นวิทยากรสอนหนังสือ หรือมีรายได้จากดอกเบี้ยเงินฝากเงินออมต่างๆ ส่วนนี้กฎหมายมองว่าไม่ใช่เงินได้ทางศาสนาโดยตรง ต้องนำไปรวมคำนวณเพื่อเสียภาษีตามปกติครับ
ก็น่าสนใจนะคะ เพราะจริงๆแล้วพระหลายๆรูปก็มีรายรับอีกทางที่สำคัญคือจากกิจนิมนต์
ครับ งานศพ งานบวช งานบุญต่างๆ
ใช่ค่ะ ซึ่งบางทีรวมๆกันต่อเดือนก็อาจจะหลายหมื่นบาทได้เหมือนกัน ขณะที่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวท่านอาจจะน้อยกว่าคนทั่วไป เพราะมีวัด มีญาติโยมช่วยดูแลเรื่องอาหาร การเดินทาง
ครับ ก็ทำให้มีเงินเหลือเก็บสะสมได้มาก ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสถานะของพระสงฆ์ท่าน
แล้วในส่วนของวัดล่ะคะ วัดนี่สถานะเป็นยังไงคะ
ส่วนของวัดนะครับ วัดเนี่ยถือเป็นนิติบุคคลตามพรบคณะสงฆ์เลย มีเจ้าอาวาสเป็นผู้แทนก็คล้ายๆองค์กรนะครับ มีทรัพย์สิน มีรายรับของตัวเองได้
พอบอกว่าเป็นนิติบุคคล หลายคนก็จะคิดต่อว่า อ้าว แล้วแบบนี้ต้องเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลเหมือนบริษัทห้างร้านทั่วไปไหมคะ
อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยครับ คือถึงแม้จะเป็นนิติบุคคลตามพรบคณะสงฆ์แต่ในประมวลรัษฎากรกฎหมายภาษีของเรา ไม่ได้จัดให้วัดเป็นบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่จะต้องเสียภาษีเงินได้
หมายความว่า
ผลก็คือไม่ว่าวัดจะมีรายรับมากแค่ไหนก็ตาม จะมาจากเงินบริจาค การให้เช่าวัตถุมงคล หรือกิจการอะไรก็แล้วแต่ วัดไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ครับ
มีรายรับเข้ามาได้เต็มที่ แต่ภาระภาษีเป็นศูนย์ แล้วอย่างนี้เขามีกลไกดูแลเรื่องการเงินของวัดยังไงคะ
คือมีกฎกระทรวงนะครับที่กำหนดให้วัดต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็รายงานส่งให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ก็มีระบบรายงานอยู่
มีครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติก็ต้องยอมรับว่ายังมีปัญหาอยู่มากเหมือนกัน วัดหลายแห่งยังขาดระบบบัญชีที่เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
หรือตัวเจ้าอาวาสเอง ท่านก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการเงินบัญชีโดยตรง
แล้วท่านทำยังไงคะ
ก็มักจะมอบหมายให้กรรมการวัด หรือที่เราเรียกว่าไวยาวัจกร ซึ่งเป็นฆราวาสนี่แหละครับ เป็นคนช่วยดูแลจัดการเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินของวัดไป
การที่มอบหมายให้คนอื่นทำแล้วจะเกิดระบบตรวจสอบภายในมันไม่เข้มแข็งพอ มันก็เป็นช่องว่างได้นะคะ
ใช่ครับ อย่างที่เราเห็นข่าวกัน วัดใหญ่ ๆ บางแห่ง เงินหมุนเวียนปีหนึ่งเป็นร้อยล้านบาท
โห เยอะมาก
ครับ แต่กลับไม่มีระบบบัญชีที่ตรวจสอบได้ หรือไม่มีผู้สอบบัญชีจากภายนอกเข้าไปดูเลย
แล้วกรมสรรพากรล่ะคะ เข้าไปดูได้ไหม
เนื่องจากวัดไม่ต้องเสียภาษีสรรพากรก็เลยไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ที่จะเข้าไปตรวจสอบบัญชีได้เหมือนกับบริษัททั่วไป
ก็กลายเป็นว่าเงินบริจาคจำนวนมาก ๆ ที่เข้ามา มันขาดการตรวจสอบจากหน่วยงานภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญไป
ครับ ซึ่งมันก็เพิ่มความเสี่ยงทั้งเรื่องความไม่โปร่งใส หรือการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อย่างที่เป็นข่าวกัน
ประเด็นเรื่องความโปร่งใสกับระบบการตรวจสอบที่มันรัดกุมเพียงพอเนี่ย เลยกลายเป็นเรื่องที่สังคมตั้งคำถามกันมาก ไม่ใช่แค่ว่าต้องเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีแล้วนะคะตอนนี้
ครับ มันเป็นเรื่องความมั่นใจมากกว่าว่า เงินที่คนบริจาคด้วยศรัทธาเนี่ย มันถูกนำไปใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมจริง ๆ
เพราะศรัทธาของผู้คนมันเปลี่ยนเป็นเม็ดเงินจำนวนมหาศาลได้จริง ๆ
การมีกลไกบริหารจัดการ ตรวจสอบที่มันดีพอ มีประสิทธิภาพ มันจึงจำเป็นมาก ๆ ครับ เพื่อจะรักษาศรัทธาไว้ แล้วก็ป้องกันปัญหาทุจริตเงินบริจาคด้วย
ชีวิตที่ใช่เริ่มจากเงินที่พอใช้ แล้วมา grow rich ไปด้วยกันนะคะ อย่าลืมติดตามเรื่องราวการเงินดีๆ แบบนี้ได้เสมอนะคะ ที่ช่อง Grow Rich สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ